メール？変なのが入ってないか確認しておきます。
แน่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 เสียงมันกระตุกกระตุกอะเกมเป็นไรวะ
うん。あ、ごめんなさ
<coughs> พอดีว่าอันนี้โหลดผมโหลดใหม่มานะ ผมขอเช็คนี่ก่อน ว่ามันกระตุกเพราะอะไร ตั้งค่า กราฟิกเกมมันปรับไม่ได้อยู่แล้วปะถ้าผมจำไม่ผิด ได้เสียงตั้ง automatic อะไรเขาเนี่ย มีกรอกโค้ดนะ <coughs> จริงๆมันมีโค้ด2ตัวที่ให้กรอกอยู่ก็ ผม กรอกแบบผมยังไม่ได้กรอกเลยผมจำไม่ได้ว่า เขานี่หรือเปล่า เขาเลือกให้กรอกหรือยัง โค้ด2ตัว เพชรแจก800เนี่ย มันจะมีโค้ดที่ชื่อว่า7นี่อยู่ เนี่ยเสียงเพลงมันกระตุกกระตุกปะผม7 Y 7 year C C B ใช้ได้อยู่นะโค้ด <coughs> แล้วก็อีกตัวหนึ่ง คือ N N N 7 G I F 25อย่า ไปรับของขวัญกันนะครับ วันนี้เรา ทักทุกเซิร์ฟนะครับผมจะสามารถรับ ตัวของ นี้ได้เนาะ วันนี้เมลมันตัน100เมลด้วย นี่ของขวัญนี้นะครับ เราเคลมเลย800เพชรนอๆแล้วเราก็ย้ายเมนูนี้ไป move mail ไปที่ archive นะฮะ อันนี้เหมือนกัน เดี๋ยวผมรับก่อนเนี่ยเพลงมันกระตุกกระตุกปะผมไม่ได้คิดไปเองแน่ๆ ที่เหลือก็เป็นแบบทีเดียวทั่วไป เนาะ เนี่ยเสียงมันกระตุกกระตุกอ่ะไม่รู้เป็นไร เพราะว่าช่างมันนะไม่น่ามีผลอะไร วันนี้นะครับผม Azur lane ครบรอบ7 ปีของเซิร์ฟนี้นะครับผมเราจะมาดูกัน ว่าได้อะไรกันบ้างนะครับ อันนี้ก็คงเป็นป้าย 7 ปี ไอคอน 7 ปีนะครับผม อันนี้เป็น skin นะครับ ใครยังไม่ได้ตัวไหนก็ไปเล่นกันด้วย Memory Lane ผมไล่แคปทีละอย่างเลยนะครับ Memory ผมเริ่มเล่นตอนปี 2019 แล้วเซิร์ฟออโรราตอนนี้ก็อีกประมาณ2 วันมีเรือทั้งหมด ก็เล็กซอมนะ 1,800 ข้อมูลผ่านด่าน13 เองครับ ไม่ได้เก่งกิวชออสเตรีย skin เรือเก็บมา 82% นะครับผม นะแบบ เรือที่มีเวล125 มีอยู่แค่26 ลำ นี่ละ ต่อไป อันนี้คือเรือลำแรกที่แต่งงานด้วยนะ ก็ยังคงเป็น <laughs> ลาฟี่เพราะมันเปลี่ยนไปไหนไม่ได้ ผม ก็ ตรงนี้นะครับว้า อันเดอร์นะครับผม skin แล้วก็ไอ้พวกนี้ก็คือของอีเวนต์ต่างๆ นานาเนาะที่เราเล่นมานะครับผมก็ในช่วงปีที่ผ่าน <coughs> อันนี้ก็บอกเนาะว่าแบบเราเก็บปีไหนมาบ้าง ซึ่งผมก็แบบเล่นเกือบทุกอีเวนต์ผมใช้คำว่าผมแทบจะไม่พลาดเลยมั้งตั้งแต่เล่นมา อาจจะมีพลาดบ้างบางอัน แต่ก็เก็บตอน rerun หมดเลยนะ เหมือนมีอันล่าสุดอะที่ผมพลาด ผม ไม่ใช่อันล่าสุดดิ ต้องบอกว่า <coughs> ตัวของ อีเวนต์ช่วง เรือไหนมานะผมอันนั้นผมไม่ได้เก็บ ผมพลาดอันนั้นอันเดียวมั้ง อันนี้ก็กรอบนะผม กรอบแสดงว่าเราผ่านอีเวนต์อะไรกันมาบ้างนะฮะ แต่กรอบเกมนี้ผมชอบนะหลายอันสวยมาก แล้วก็นี่นะครับ มาเลือกแชร์ได้เนาะ แมปชื่อของเรานู่นการ collect ตัวการอะไรว่าไปครับ นี่ก็ประมาณนี้ อันนี้ตู้เลือกเหมือนเดิม และนี่ตู้ใหม่เนาะ เรือแมสเซนาบาลส์บาโล นะ ดูเจนอ่านว่าดูเคียดูคิเน่มั้ง แล้วก็ลาฮักกี้ <coughs> ถ้าออกเสียงไม่ถูกก็ขออภัยด้วย เป็นเรือฝรั่งเศสปะ รอบนี้เรือฝรั่งเศสหมดเลย คิวผมมีอยู่800 rate up 3ตัวนะครับ มีในอีเวนต์ให้ฟาร์ม2ที่ โอ้ทำสวย อันนี้ก็ให้ไปลองใช้สักโดชิโร่ ผมว่าผมไม่รีรอแล้วกัน มาดู skin กันก่อน <laughs> skin เสี่ยงแบน <laughs> แต่ละอัน อันนี้นะครับผมก็ในธีม skin ใหม่เนี้ยเราสามารถซื้อ Lucky Block Back มาซื้อได้นะผมก็จะเป็นการสุ่ม skin นะครับผม ก็ราคาของ อันนี้เป็น Light 2D เนาะ มีให้ดู Light 2D ได้นะครับ ปิดกรอบนี่แล้วก็ดูตัว โอ้ยมันทำหน้าร้านค้าสวยมากเลยนะ รอบนี้ นี่สามารถเลือกดูได้ ไม่ดูแบบ Light 2D ก็ได้ โอ้ รอบนี้อันนี้เป็น Light 2D บวกนะ Art Light 2D บวกเหมือนว่าจะมีลูกเล่นที่เพิ่มเติมหรืออะไรสักอย่าง อาจจะต้องไปเล่นกันเองนะ ตรงนี้ เราจะมี Light 2D Light 2D บวกทำไม Light 2D บวกรอบนี้ skin ราคาถูกอ่ะ 1,200 เองนะ 1,280 1,260 อันนี้ 1,100 ส่วน GB 900 โอ้รอบนี้ราคาทำมาดีนะแต่ Enterprise ก็สวยนะครับ แต่ว่า
夜風を浴びながら月見できるし、夏の香りを楽しみつつ、
ฮ่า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 
大切な人との歓談に投じられる。
ใช้ <laughs> ตั้งให้ชุด
本当にいい湯です。
นี้แล้วกัน เฮ้ยไม่เอาผมตั้งให้ร่าง
ところで、タオル、落ちてますよ。
นี้นะ <laughs> ไปถึงก็ซื้อซะละ
うん。あ、湯あみがお好きでしたら、
เออน่ารัก
今度湯巡りでもしません？
ลูกสาว <laughs> โป๊มากเลย นี่มันเตือนอะไรอ๋อผมเพิ่งโหลดมาใหม่ด้วยแหละมันก็เลยเด้งเด้งเตือนเตือนมา <coughs> แต่เกมมันแอบแหลกๆเนาะ อาจจะต้องเดี๋ยวรอจบไลน์นี้เดี๋ยวผมไปตั้งค่าเพิ่ม แล้วก็ฟีดอันนี้ไม่มีอะไรเนาะเรือ ที่ได้รับการยกระดับให้ มีเฟส เขาเรียกว่าอะไรมีฟีด เทคโนโลยีผมจำไม่ได้มีลำไหนบ้าง จริงเราก็ไปดูหน้านี้เลยก็ได้นะ หาเพชรรีเซ็ตนะวิทมา น่าอย่าลืมไปซื้ออันนี้กันทุกวันนะผม skin เฟียสวยๆผมจำไม่ได้
装備箱でもいかが。いいセンス。
fleet sim ตัวไหนที่มันเปิดแล้วบ้าง แต่น่าจะไม่ใช่ลำที่ผมมีเลยมั้ง ใช่เหมือนว่าไม่ใช่ลำที่ผมมี เท่าไหร่ผมไม่ได้ปั้นทุกตัวเนาะ อันนี้เคลียร์อีเวนต์นะครับได้ของเหมือนเดิม ตรงนี้ <laughs> ส่วนตรงนี้ก็มีให้ลองใช้ skin นะครับผม3ตัว เป็น Light 2D บวก2ตัว แล้วก็ Light 2D 1ตัวนะครับ รอบนี้ไปลองใช้กันได้ มา เราเปิดกาชาขำๆกันดีกว่า แล้วก็ไปเล่นอีเวนต์ รอบนี้ไม่มี UR เนาะ ใช่ มีแต่แค่นี้แหละ ก็เรือที่เราต้องหาก็มี3ลำนะ เพราะว่า เรือฮากี้เราสามารถนี่ได้ <coughs> ไปฟาร์มนอกรอบได้นะครับ ผม กำลังคิดอยู่ว่าผมจะเบาเสียงเกมดีไหม เสียงมันดังไปหน่อย ประมาณนี้นะครับ นะฮะ เปิดเทียร์2ไปขำๆเรื่อยๆฮะ ชิวๆ ผมไม่ชัวร์ว่ารอบนี้เรือเก่งไหมด้วย
指揮官。
เพราะว่าผมไม่ได้ดูข้อมูลอะไรเลย โอ้ย1ชั่วโมงกว่าแปลกๆนะเวลา
私は
อ๋อ เทเลอร์
指揮官。
1ชั่วโมงครึ่ง 4ชั่วโมง
君はこの艦隊。レナウン級巡洋戦艦レナ。ロンドン級。
มีแต่เวลาตลกตลกโผล่มา เออ
ヘイ
เงินจะหมดก่อนหรือว่าเราจะได้ตัวก่อนเนาะ 4:25อันนี้เวลามาตรฐานนะ
私は。
เห็นมาแล้ว
ヘイ指揮官。
รอบนี้เหมือนยังไม่เห็นเวลาของใครเลยเนาะ <coughs> ผมดูในวิกิเนี่ยเขายังไม่อัปเดตกันมา เพราะว่าแบบ หน้าคนยังไม่ได้เปิดกัน อุ้ย4:05เหรอ 4:05ใคร
あなたが指揮官？
บาเซน่า 4:05เนาะ
あんたが指揮官。
โอเค ได้ละตัวที่1ใครอีก2ลำ จำไว้นะครับ มี4:05แล้วเมื่อกี้เหมือนมีชั่วโมง 40เวลาแปลกๆอ๋อ
ヘイ指揮ん？
เนาะ 4:25อีกอะ ใช่ปะ ตัวที่2 แล้วปะ
あなたが指揮。
ไม่ใช่
私は
เมื่อกี้ผมลืมไปแล้ว 4:25หรือ4ชั่วโมงเท่าไหร่นะ 4:05หรือ25นะ
私はかつて
อะไรวะ เดี๋ยวต้องไปดูย้อนหลังตัวเองเหรอ <laughs> เฮ้ย แต่ตังค์เกือบหมดแล้วปะ
少年。
<coughs> เหลือได้อีกไม่ถึง 30โลมั้ง 1:50นะ อันนี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
始めます。
ช่องเต็มย่อย ต้องตั้งค่านี้ใหม่ด้วย
はじめまして。
อืม
はじめまして。
私はあの。
ผมว่ากลิ่นแปลกๆสีม่วง10
私は
ดีเพา26 นาทีเหรอ26 นาที
ル・アル
อ่ะฮะ
級駆逐艦のネームシップ、
เรือฮาร์ดี้
ル・アルディなの。
เป็นเรือที่ผมชอบที่สุดในบรรดากองทั้งหมดแต่ว่า
体の大きさも近
น้อง
はよ。
26 นาทีตัวไม่ rate up แต่ออกก่อน2ตัว rate up นะครับ <laughs> 4:20
戦艦
โอ้ย4:10 กับ20 เฮ้อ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 
私はお前が
เนี่ยดึง airtime ไลท์นะครับ
お前が指揮官。
ในการเปิดกาชาทีละตัว 4:00 4:20
指揮官。
เฮ้ยเวลาแปลกนะ2:04 2 ชั่วโมง 6 นาที แต่กี่วิไม่รู้
アイリッシュじゃ。
มาแล้วมาแล้ว
ハロー、指揮。
ขาดเรือ elite นะขาดเรือ SR ลำสุดท้าย ดิกิเน่
はは。
ดิกิเน่ มันเป็นเรืออะไรนะลำนี้ เผื่อเดาเวลา
はよ。
แต่ตังหมดแล้ว ใช่ครับตังหมดแล้ว ไม่ได้เปิดต่อเหรอ ได้อีก2โลสุดท้าย โอ้โหแห้งเลยลาก่อย
指揮官。
นี่ก็เป็นตู้เลือก rate up ได้ปะ rate up UR ได้ด้วยเหรอ เมื่อกี้เหมือนผมเห็นนะ <coughs> นี่ไง rate up UR ได้ โอ้โห คุ้มมาก สำหรับผู้เล่นใหม่ เนาะ ใครไม่มีลำไหนก็มาจิ้มจิ้มเอาได้เลย นะฮะ โอ้โห ดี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  ผมยังไม่มีบาติมอร์เหรอ แปลกเลย เล่นมาตั้งนานเพิ่งมีไม่บาติมอร์มันชื่อเบอร์มิตัน เบอร์ตัน <coughs> ลำนี้แอบอ๋อตอนนั้นไม่ได้เปิดเนาะ โเราสี่สองลำนี้ไป เฮ้เฮ้เฮ้ แต่ตังค์หมดแล้วนะ ไม่เหลือตังค์เปิดละ โอ้รอบนี้เกลือจัง ไม่หรอกตังค์เตรียมน้อยมาด้วย เดี๋ยวไปเล่นอีเวนต์แป๊บๆก็เงินเด้งแล้วนะ เกมนี้เงินหา นี่ไงผมมี12ตรงนี้ เดี๋ยวเราต้องเก็บน้ำมันไปฟาร์มต่อ แต่ไลฟ์วันนี้รู้สึกไม่ชอบเสียงตัวเองเลยเสียงมันกระตุกกระตุกไงไม่รู้ อีเวนท์ที่แล้วผมยังฟาร์มเรือไม่เสร็จเลยนะ แก๊งไลซ่า แก๊งยูเมีย แต่เห็นเขาบอกว่าพวกเรนจากับเรือใหม่ๆนี่คือเก่งมากเลยนะ เล่นไซเรนได้ดีเลย เดี๋ยวเราไปปั้นของเพิ่ม part รอบนี้ผมก็ยังไม่ได้ซื้อ
巡洋戦艦
แต่ว่าเดี๋ยวซื้อแน่นอนผมไม่พลาดสัก
ラン
part เลยนะ รอบนี้ skin เป็นของใครนะ ลืมชื่อเขาอะ ไอมอนฟิเลียปะเออมอนฟิเลีย รอบนี้ skin ออกมาสวยมากมากมาก นี่ให้ดูอีกทีอ๋อแล้วก็นี้เขาอัปเดตร้านค้าเนาะหน้าร้านค้าสวยขึ้นเยอะ นี่มอนฟิเลียโห โปมาก เขาอัปเดตหน้าร้านค้าให้มันสวยขึ้นมองง่ายขึ้นด้วยอ่ะผมชอบดีนะ
また来ちゃいましたか。
นี่ก็คือของอีเวนต์นะครับ รอบนี้ เอ้ยไม่ใช่อีเวนต์อยู่ไหนนะ
あ、
เอ๊ะอย่าบอกว่าร้านอีเวนต์เขาแยกกันเลยอ่ะ
また来ちゃいました。
เพราะปกติอีเวนต์มันจะอยู่ช่องเมื่อกี้ เดี๋ยวผมเข้าไปดูนะ อันนี้ story milestone อ๋อ อยู่ในช่อง supply อยู่ อ๋อ อยู่อีเวนต์เลยของเขาเอง นี่ไง น้องอยู่นี่นะ แล้วก็นี่พวกอะ skin โอเค มีตังค์มา19,000เปิดให้มันหมดหมดไป นะฮะ ขาดตัวเดียวเอง 4 โมงยี่
お前が指揮。
โอเค แล้วต่อฮะ
はじめまして。
แต่คนอาจจะบอกว่าทำไมผมเปิดไม่เปิด10โลเลยทำไมมาเปิดทีละโล ผมอยากดูเวลาตัวละครนะอย่างเงี้ย4 ชั่วโมง 5
あなたが指揮官。
แมสซิน่าอะไรเงี้ยคือผมมาเป็นคนชอบเปิดเกมนี้เป็นเกมเดียวเลยที่ผมเปิดกาชาแบบนี้ คือแบบเปิดทีละแบบ2โลผมอยากเห็นไงว่าแบบ
あんたが指揮。
เวลาของเรือแต่ละลำมันเป็นประมาณไหน คือแบบอย่างน้อยมันก็ลุ้นทีเดียวเลยว่ามันจะออกหรือเปล่า
君はこの
ไอ้พวกเวลาแปลกๆเงี้ยแบบมันเห็นแล้วมันก็รู้เลยว่าอ๋อมาแล้วมาแล้ว
豪華艦隊ロイヤ
ต่อคุ้มค่าแล้วอะไรเงี้ย
私は。
อ้าวตังค์หมดแล้ว ได้เมเซน่าซ้ำมาลำหนึ่ง แต่ไม่ได้เรือ อาจจะเปิดที่เหลืออาจจะเปิดวันละ3โลไปเรื่อยๆเนาะ ยังไม่ได้ปั้นเรือดำน้ำผ่านด่านสุดท้ายของ supply line เลย เดี๋ยวต้องทำซะละไม่งั้นนะโหแบบเคลียร์เล่นมาตั้งนาน ไม่มีเรือดำน้ำเก่งๆเลย <laughs> ไทยเลนก็ต้องเอ้ยนี่ไงเงินงอกมาอีก 8,000 นะไปครับไปไปไป เนี่ย ต้องมาสักตัวนึงเนี่ย 4 ชั่วโมงไม่ใช่แน่นอน
少年。
นิวาด้าอ่ะตังสุดท้าย ลาก่อนไม่กดด้วย ไม่กดเปลี่ยนด้วย เสียคิวเปล่าๆนะครับก็ แล้วมีตังนี้ใช่ปะ อาทิตย์นี้ นาชิโร่น่ารัก แล้วก็ห้องนี้เหมือนว่าเพิ่มของสินค้าใหม่ปะ เพิ่มของนิวเจอร์ซีย์นะ แล้วก็มีของนี่มาใหม่ด้วยปะ ของ Accolade Azurlane เนาะทั้งเตียงและนี่ limit หมดเลย ของโนชิโร่บอมีนะครับ ตอนนี้เกลี้ยงแล้ว ผมเหมาหมดแล้ว <laughs> นะ ก็หมดละ ที่เหลือไปลงอีเวนต์นะ แล้วก็จบ ไม่กดรับด้วย อันนี้บิวกดผิด แบ่งด่านเป็นที่เหมือนเดิม part 1 part 2แล้วก็ SPX EX เนาะ อันนี้เนื้อเรื่องก็คงกดคุยเหมือนเดิม จนจบเราจะได้แบนเนอร์มา ใช่ปะผมจำไม่ผิดนะ รอบนี้มันคือเรือฝรั่งเศสใช่ไหม ผมว่าตอนแรกเหมือนตอนที่ผมดูไลฟ์ตอนแรกผมดูว่าแบบมันเรืออังกฤษหรือเปล่า แต่ชื่อมันแปลกๆ ก็น่าจะเรือฝรั่งเศสปะ เมสเซนา
指揮官を悩ませることを
ใช่ไหม เอ้ยเนี่ยเรือฝรั่งเศส FNF
共に解決してみせるよ。
โอเค เพราะว่าผมเข้าใจผิดตอนแรก
おいしいも、おいち、
แต่ว่า เรือหลังๆทำไม
喧騒、
skill มันถึงมาแค่2 skill วะ
どんどん政務が増えて。ん
เรือธรรมดามา2 skill อ่ะ
謙遜、誠実、
มันไม่ได้มา3ด้วยซ้ำอ่ะ
慈悲、武威。うん、そうなるし、おいしいもの、
กำลังคิดอยู่ว่าเขาเก็บ 3ไว้ทำเนี่ยตัวนี้มี 3 skill
ジャンウザル、指揮官が放っておけないほど、アルディはか弱い。時々、浮き放題にど
เพราะของ collab เข้ามา2ผมก็เลยงงว่าทำไมนะ ทำไมถึงเป็นอย่างนั้น นี่ของไลซ่า นี่ออนเซ็นใหม่นะ ใช้เลย บายอ แล้วเราก็เอาโนชิโร่ไป เฮ้เฮ้เฮ้ออนเซ็น น่ารัก อย่าหาเพื่อนออนเซ็นมาด้วยนะ แต่ไม่ใช่ตอน
タオルを返してほしいなら。
ขอบคุณแอดดันนะครับ ที่ทำ skin ลูกสาวผมมาสวยมาก เออฟินว่ะ ฟินมาก เดี๋ยวผมต้องเล่นในเรื่องก่อนเนาะอีเวนต์ นะครับ มี hard มี normal เราก็ลง hard ไปเลยนะ ไม่ต้องไปลง normal นี่มันต้องมาใช้อันเซนแล้ว ลงด่านหนึ่งแล้วก็ลงไลท์เลยดีกว่าเนาะมันไม่ค่อยมีอะไรอ่ะ มันมาเปิดกาชาเฉยๆ <laughs> ให้ดูให้ทุกคนดู เราปกรอบนี้ หน้า loading แต่ละอันนี่เสียงแบนมาก ไลท์ถึงชื่อเสียงแดงเนี่ย
武蔵ならここにいる。ひるむの汗
ลืมกด auto
粛々と進むがよい。
なんと奥義にした方がいいですね。指揮官、島風最
諸悪除き、青き航路に正常をもたらさ。
แต่แบบแป๊บแป๊บเกมนี้ก็7 ปีแล้วเนาะมันก็ไวไวมากไวมากๆ จากเซิร์ฟนู้นก็กี่ปีเซิร์ฟนู้น8 ปีเซิร์ฟนี้7 ปี เกมเป็นเกมที่ผมเล่น ผมไม่ได้เล่นตั้งแต่ day one แต่ว่าก็เล่นมาเรื่อยๆ ก็หลายปีอยู่ จากจำนวนปีดูน่าจะ6 ปีมั้งถ้าดูจากปีที่ผมมีโนชิโร่เป็น เนี่ยเป็นตัววันเลนไทน์อะ <laughs> ก็ขอให้เกมนี้ยังอยู่ต่อไปกับเราเรื่อยๆนะครับ ก็ผมเชื่อแหละว่าเกมนี้อยู่ได้อีกยาวๆ ยาวแน่ๆ แต่ว่า ผมก็กลัว ผมก็แบบ แต่ผมเชื่อ ทุกคนก็คงมีความกลัวแหละมั้งว่าแบบกลัวว่าเกมตัวเองจะปิดตอนไหนอะไรเงี้ย
武蔵ひるむの汗
ผมก็กลัวเป็นคนหนึ่งที่กลัวเหมือนกัน
粛々と進むがよい。
แต่ว่าผมเชื่อมั่นแล้วกัน ผมเชื่อมั่นว่าเกมที่ผมเล่นอยู่เนี่ย จะไม่ได้แบบจากเราเร็วไปไหน นะ ก็ขอให้
島風さ。
ผมเล่นจริงจังตั้งแต่โนชิโร่เข้าเซิร์ฟตัวตอนเล่นใหม่ๆเลยอ่ะใช่ผมจะจำได้แน่ๆ ว่าแบบพอ โนชิโร่เข้าเกมมาใหม่ๆเนี่ยผมเล่นตะบี้ตะบันมากก็เล่นแบบคนไม่รู้เรื่องอ่ะ จนตอนนี้ก็พอรู้เรื่องบ้างมั้ง
青き航路に正常を。
ก็เล่นเรื่อยๆไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ แล้วก็วาเลนไทน์ก็ยังคงเป็นโนชิโร่ตลอดไป
島風さ。
จบด่านนี้เดี๋ยวผมลงไลฟ์ละ ไม่มีอะไรนะครับผมด่านเล่นชิวๆสบายๆ
諸悪の炎上、青き航路に正常をもたらさん。
ก็อีเวนต์เนี้ยอยู่ประมาณ2อาทิตย์นะทุกคนก็รีบๆกันฟาร์มด้วยละกันเพื่อไม่ให้พลาดของ สะสมหรือตัวละครหรืออะไรอย่างเงี้ยนะ เพราะครั้งก่อนนู้นผมก็พลาดเพราะแบบ
汚れを罰除。
<laughs> ลืมไปว่าแบบเวลาฟาร์มเกมนี้ค่อนข้างน้อย
来たれり。
อย่างน้อยลงเข้าทุกวันเคลียร์ทุกวันอะไรเงี้ย แป๊บๆก็ได้ของครบแล้ว หมดละ วันนี้
グリッ
อะไรแค่นี้แหละ
六甲編。
แล้วมาโชว์โนชิโร่ลูกสาวผมครับว่า นาง <laughs> skin ครบ แน่นๆเลย ไม่เอาเด็กนี่ดิไม่เอาไม่เอา
ことでも起きそう。
นะครับ ทำไมมันสุ่มแรนดอมจัง มันไม่ได้จัดเรียงตามนี่หรอ นี่โอ้โห
湯あみがお好きでしたら、
อาร์ตเต็ม
今度湯巡りでもしません？
โอเค เป็นมุมที่ดี เป็นมุมที่ดี <laughs> ตายตายโดนบินแน่บอกเลยไลฟ์วันนี้แต่ก็ แค่นี้แหละผม นัดขอตัวลากันไปก่อนเดี๋ยวโหไลฟ์เร็วมาไวไปไวมากไม่มีอะไรคุยแล้ว <laughs> อย่าลืมไปจัด skin กันดีครับผมให้ดูก่อนนะ ก่อนไปผมจะขิงหน่อยว่าผมแบบ
言われてみれば、確かに
ลูกสาวผมจริงๆครับ
普段より感情表現が。
วันนี้
上手くなっている気がしますね。
ผมซื้อครบทุกตัว
好きって平気で言えそうですし。
ความอวยดีไม่มีอีกแล้วนะครับผมก็อย่าลืมไปอุดหนุนกันด้วยนะครับผม
ただ、
เพชรดีคูณ2 แล้วด้วย
湯あみがお好きでしたら、
นะฮะ
今度湯巡りでもしません？
เจอกัน ครับ
獣王のもいいですし、世界中の名湯を巡る旅も楽しいと思いますよ。